สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโปรเจคเตอร์รุ่นหนึ่งครับ ที่มีขนาดเล็ก แต่คุณภาพไม่เล็ก ที่จะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ราคาเพียงแค่หลักพันเท่านั้น ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า KONKA C1 Pro เป็นระบบ Android ในตัวสามารถดู Netflix YouTube ได้เลยทันที ก่อนจะดูคลิปวิดีโอนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ KONKA C1 Pro เป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล ซี ดี ความสว่างอยู่ที่ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย ANSI แต่ในตามสเปคนะครับเขาจะบอกว่าความสว่างเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ANSI ตรงนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆเลยครับว่าปกติแล้วเนี่ยทางผู้ขายหรือโรงงานผลิตเองเนี่ยชอบเคลมความสว่างที่มันโอเวอร์ ผมเองเนี่ยก็เคยคุยกับผู้ขายว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยทางผู้ขายหลายๆเจ้าเนี่ยเขาจะเคลมว่าความสว่างเยอะ ซึ่งถ้าเกิดเขาไม่เคลมตามผู้ขายรายอื่นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาก็สู้คนอื่นไม่ได้ ก็เลยต้องเคลมความสว่างเนี่ยที่มันโอเวอร์จนบางทีผู้บริโภคอย่างผมหรือเพื่อนๆเนี่ยก็สับสนไปหมดว่าโอ้โห สูงขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห แบบนี้เราก็ได้ของดีแล้วสิ ไม่ต้องไปเสียไปโอ้โหเป็นหมื่นหรือหลายหมื่นเนี่ยเสียไม่กี่พันก็ได้โปรเจคเตอร์ความสว่างเท่าเป็นหมื่น คุ้มสุดๆเลย ที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ได้ทุกร้านที่ทำแบบนี้ทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามีหลายๆร้านเนี่ยที่ชอบเคลมแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่าให้พูดตามที่มันตรงสเปคจะดีกว่านะครับ ที่เหลือเนี่ยอยู่ที่ผู้บริโภคว่าจะยอมรับหรือว่าพอใจกับตัวสินค้าหรือเปล่า อย่างตัวผมเองนะครับก็ซื้อตัวโปรเจคเตอร์รุ่นนี้มาเนี่ยเพื่อทดสอบใช้งานเองนะครับ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคอ่ะมันดูดีจริงๆ ก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมไม่กล้าแนะนำหรอกครับ คือปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ต่อให้ความสว่างไม่เยอะเนี่ย แต่การตอบโจทย์การใช้งานเนี่ยมันสามารถทำได้ดีอย่างที่เราคิดไม่ถึงจริงๆครับ อย่างรุ่นนี้เนี่ยความสว่างอาจจะน้อย แต่วัสดุดี รูปทรงดี ดูหรูหราขนาดเล็ก แค่นี้ก็ตอบโจทย์ผมแล้วครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนดูเลยว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมทดสอบโดยการเปิดไฟทั้งห้องนะครับ แล้วก็มีแสงจากภายนอกเข้ามาด้วย แล้วมาดูกันซิว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้มันจะคุณภาพเนี่ยยังใช้ได้หรือเปล่านะ นี่แหละครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมเปิดไฟทั้งห้องนะครับ แล้วก็มีแสงจากภายนอกเนี่ยแดดแบบเปรี้ยงๆเลยนะครับ เข้ามาเนี่ยความสว่างของโปรเจคเตอร์เนี่ยแค่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ANSI เนี่ยมันก็ยังสามารถมองภาพเนี่ยได้ชัดเจนระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยครับ ถ้าเป็นเทคโนโลยีเมื่อก่อนนะครับ ย้อนไปสัก ห้าหก ปีเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำได้ขนาดนี้เลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยต่อให้ความสว่างเนี่ย สองพัน ANSI เนี่ยก็ยังทำอย่างเงี้ยลำบากเลยนะครับ แต่เนี่ยความสว่าง สี่ร้อย ANSI เนี่ยมันสามารถทำได้ขนาดนี้เลยครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับผมลองปิดไฟแต่ว่ายังให้แสงสว่างจากภายนอกเนี่ยแดดเปรี้ยงๆเนี่ยเข้ามาอยู่ดีนะครับ จะสังเกตว่าคุณภาพภาพเนี่ยเริ่มชัดขึ้นเลยใช่ไหมครับ เนี่ยเห็นสีสันเนี่ยเริ่มคมชัดมากขึ้นแล้ว ผมเลยต้องบอกเพื่อนๆว่าไอ้ของแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ลองเองเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าต่อให้ความสว่างน้อย แล้วมันจะใช้ได้เรื่องหรือเปล่า เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมอคติกับโปรเจคเตอร์แบบนี้มากว่าเฮ้ยโปรเจคเตอร์หลักพันกว่าบาทหรือ สองพัน สามพันเนี่ยมันจะใช้งานได้เรื่องหรือเปล่า โหแต่ปัจจุบันเนี่ยผมหมดข้อสงสัยเลยครับ เพื่อนๆลองดูสิครับ ความละเอียดของโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ Full เอช ดี ขนาดหน้าจอเนี่ยสามารถฉายได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วนี่คือตามสเปคนะครับ แต่จากประสบการณ์ผมผมมองว่ามันอาจจะได้ถึง สองร้อย นิ้วเนี่ยในพื้นที่มืดสนิทเนี่ยเป็นไปได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ พื้นที่ระยะฉายโปรเจคเตอร์ในห้องนี้นะครับมีจำกัด ผมเลยถอยได้ระยะแค่ สองเมตรแปดสิบ เซนเท่านั้นนะครับ ก็ขนาดจอที่จะได้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า นิ้วเกือบ เก้าสิบหก นิ้วเลยประมาณนี้ครับเนี่ย ซึ่งหากเพื่อนๆต้องการให้มันจอใหญ่กว่านี้เนี่ยก็ต้องหาระยะถอยที่มันมากขึ้นนะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของปิดไฟทั้งหมดเวลากลางคืนกันบ้างนะครับ นี่ครับเพื่อนๆลองดูสิครับว่าโหมันคมชัดสีสดขนาดนี้เนี่ยนี่คือโปรเจคเตอร์ราคาหลักพันเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ เป็น Android ในตัวดู Netflix ดู YouTube ได้ และยังโหลดแอปอื่นๆได้อีกมากมายนะครับเนี่ยเพื่อนๆลองดูสิมันคุ้มขนาดนี้ สำหรับในส่วนการใช้งานนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราเข้าไปส่วนของการตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Wi-Fi เพื่อจะเลือกการตั้งค่า Wi-Fi ก่อนนะครับ ตรงนี้ พอมันเชื่อมต่อกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถออกไปใช้งานแอปต่างๆได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Netfilx อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตรงเนี้ยผมให้เพื่อนลองดูว่าถ้าเป็นฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ยหากเพื่อนๆเนี่ย มีพื้นที่ที่มันเบี่ยงบิดเบนไปเนี่ยเราสามารถใช้โปรแกรมในส่วนของสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยในการปรับภาพได้นะครับเนี่ยตรงนี้ก็มีมาให้ด้วยนะครับ การเปลี่ยนภาษาปกติมันมาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ จริงๆ การตั้งค่าการใช้งานหลักๆเนี่ยก็มีประมาณนี้แหละครับ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆเนี่ยผมมองว่ามันแล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช้หรือว่าตั้งค่าแบบไหน แต่ผมเนี่ยตั้งค่าแค่นี้ก็สามารถเข้าไปใช้งานหลักๆได้เรียบร้อยแล้ว เท่านี้เองครับ เดี๋ยวเราลองมาดูภาพและเสียงจากตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้กันเลยนะครับว่าคุณภาพภาพและเสียงเนี่ยเป็นแบบไหนกัน
ช่วยหาเธอทีครับ ระหว่างนั้นผมจะสืบข้อมูลเกี่ยวกับซาชิโมโตะให้
อ๋อจริงสิ ฉันก็ให้ทำมันท่าเข้าร่วมด้วยดีกว่า และพิกาชูก็อยากลงแข่งเหรอ ดีล่ะ ดูเหมือนว่า
นี่เองสินะ
แต่ว่าก็มาแพ้กุเรกรู ที่ว่ายมาจนถึงเมืองคุจิบะซิตี้ อาจจะเป็นการฝึกพิเศษสำหรับเอาชนะกุเรกรูก็ได้
เพื่อนๆก็คงเห็นการใช้งานของโปรเจคเตอร์รุ่นนี้กันไปแล้วนะครับว่ามันน่าใช้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร หากเพื่อนๆไหนสนใจนะครับสามารถดูรายละเอียดด้านล่างของวิดีโอชุดนี้ได้เลยนะครับ ผมปักพิกัดร้านที่ผมซื้อไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ